สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ณรีจะมาทำคลิปนะคะ Love Story ดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกก็เป็นคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งแบบไทย ถ้าใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีพิจิกนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยเลยนะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวให้ไพ่เสี่ยงทายเรื่องของความรักขึ้นมานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถ้าเกิดคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านนะคะ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้ไพ่จะขึ้นมาเรื่องราวความรักแบบไหนอย่างไร ขอดูพลังงานความรักหนึ่งใบก่อนค่ะ 10 เหรียญ โอ้โห <laughs> ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณขึ้นมาถึงคุณเป็น 10 เหรียญนะคะ ความรักที่มีความพร้อมแต่งงานเป็นครอบครัวที่ มั่นคงร่ำรวย <laughs> หรูหรามีฐานะกันทีเดียวนะคะ เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูคนต้นเรื่อง คนต้นเรื่องเป็นใคร เป็นราชาไม้เท้านะคะ เป็นคนที่มีเหตุผล เก่งนะคะ เป็นคนที่สุขุมรอบคอบใจเย็น มีความสามารถรอบด้าน มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้นำที่ ลูกน้องรักด้วยนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า รับฟังเหตุผลของคนอื่นด้วยนะคะ แต่บางทีที่ชอบจะนิ่งคิดหรือเก็บความรู้สึกอยู่บ้างนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเขาเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มีเหตุผลนะคะ แต่บทที่จะเป็นผู้นำเขาก็ลุกขึ้นมานำในแบบเรื่องอะไรที่มันต้องแบบควบคุมคนอื่นได้ดีนะคะอ่ะคนที่เก่งเรื่องงานมากๆเลยนะคะ ดูเรื่องราวของเขาก่อน ว้าว เปิดมาคู่กรณีของเขาเป็นราชินีไม้เท้าค่ะ โห ราชาไม้เท้า ราชินีไม้เท้าและ10เหรียญ เอาละสิ <laughs> ขอดูเรื่องราวตรงนี้หน่อยนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ขอให้โรแมนติกรับวาเลนไทน์หน่อยนะ มีราชินีดาบนะคะ เห็นไหม ราชินีดาบ 7เหรียญนะคะ 10ดาบ Wheel of Fortune ค่ะ The Emperor High Priestess นะคะ 9ถ้วยค่ะ 1ไม้เท้า Hierophant นะคะ Devil ค่ะ 4ถ้วยนะคะ และ1เหรียญค่ะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์คิดว่าวันนี้เปิด2กองดีกว่านะคะสำหรับไพ่ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ อันนี้จะใบใหญ่ไปไหม ดู2กองดีกว่านะคะ ฝั่งของราชาไม้เท้านะคะ กับฝั่งของราชินีไม้เท้า 1ถ้วยค่ะ 9ถ้วย มี9ถ้วยเหมือนกันเลย มี5ดาบนะคะ และมีราชา อ้าว ราชาไม้เท้า คุณมาอยู่ในกองของกองที่2นี้ด้วยนะคะ อ้าว โอเค The Moon ราชินีดาบ อ้าว ทำไมราชินีดาบก็มาอยู่ในนี้ด้วย เด็กถือดาบนะคะ 4เหรียญค่ะ ราชินีไม้เท้า เอาพร้อมใจกันมาอยู่ตรงนี้หมดเลย <laughs> ราชาดาบนะคะ 10ถ้วยค่ะ และ 4ดาบนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูพลังงานความรักนะคะ 3ใบก่อน เห็นไหมเอ่ย ไม่เห็น <laughs> โต๊ะเต็มนะคะคุณผู้ชม พอเปิด2พาร์ทแล้วเต็ม Patience นะคะ การอดทนรอคอย Rejection การถูกปฏิเสธ Temptation นะคะ ความหลงไหลเสน่หานะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ พิศวาส <laughs> ฝันหา นะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ สำหรับฝั่งแรกนะคะ ขึ้นมา เป็น ราชินีดาบเลยนะคะ ฝั่งนี้ขึ้นมาเป็น1ถ้วยนะคะ เหมือนกับตอนนั้นราชินีไม้เท้า กับราชาไม้เท้าเนี่ยได้พบรักกันนะคะ ในช่วงอายุที่อาจจะแบบยังน้อยๆกันอยู่นะคะ ยังมีความดื้อดึง ยังมีความดื้อรั้น ยังมีความเอาแต่ใจนะคะ มีความเป็นเก้าถ้วยนะคะ ยังรู้จักแบบ ยังไม่รู้จักชีวิตดีพอ ยังค่อนข้างแบบรู้สึกไม่พอใจกับความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็มีปัญหาขัดแย้งกันอะไรนะไม่รู้นะคะ ตรงนี้เป็น5ดาบเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับว่า ราชาไม้เท้าในตอนนั้นในตอนวัยที่วัยใสวัยทีนนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินกับการที่เจอกับปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งคำพูดประชดประชันหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ หรือว่าตอนที่เริ่มคบกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือว่าอะไรที่มันเข้ามามีผลนะคะ กับชีวิตคู่ของคุณนะคะ จนเหมือนกับว่า นะคะ ปัญหาของคุณสองคนเนี่ยมันหนักมาก เพราะว่ามันไม่มีใครยอมใครอ่ะดูสินะคะ คนหนึ่งก็แข็งนะคะ เป็นราชินีดาบ อีกคนก็แบบ อีโก้สูงเป็นเด็กถือดาบนะคะ เพราะนั้นในเวลานั้นนะคะ เหมือนกับต่างฝ่ายต่างยังเด็กนะคะ คบกันในสมัยวัยรุ่นนะคะ เป็นความรักในวัยทีน ก็เลยเป็นการจบกับความรักตรงนี้ไป นะคะ เหมือนโชคชะตานะคะ ก็จงใจแยกคุณสองคนเนี่ยออกจากกันนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วยังรักกันอยู่ไหม สี่เหรียญนะคะ ราชินีไม้เท้าก็ยังรักราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าก็ยังคงรักราชินีไม้เท้าอยู่นะคะ แต่ด้วยประสบการณ์ชีวิตการแก้ปัญหามุมมองนิสัยใจคออะไรต่างๆ ณ เวลานั้นนะคะ ยังไม่สามารถปรับจูนเข้าหากันได้นะคะ ก็เลยต่างต้องแยกย้ายกันไปมีชีวิตใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่แยกย้ายกันแล้วนะคะ ราชาไม้เท้าของเรานะ พยายามทำตัวให้แบบว่าประสบความสำเร็จนะคะ หรือเรียนรู้จากคนอื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จ หรือมีที่ปรึกษาที่ดี หรือว่าทำตามตัวอย่างของคุณพ่อของเขานะคะ แล้วก็เหมือนกับอาจจะมีไปชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ ณ ตรงนี้มันก็เลยเป็นความรักที่เหมือนกับ คือ มันยังไม่สามารถที่จะทำให้เป็นจริงได้นะคะ กับการที่ไปลุ่มหลงกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วของราชาไม้เท้าคนนี้นะคะ เพราะนั้นมันเกิดปัญหาเก้าถ้วยขึ้นมา ราชาไม้เท้าคนนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่อยากที่จะให้ปัญหามันอยู่ต่อนะ อยากกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เพราะว่าความลุ่มหลงนะคะ ความติดอยู่ใน บ่วงเสน่หานะคะ ในอารมณ์แบบรักเขา รักคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ย มันเจ็บปวดนะ มันผิดศีลธรรมเห็นไหมคะ ฮีโรแฟนขึ้นมานะคะ ความดีงามในจิตใจมันลุกขึ้นมาขัดว่าอย่าเลย อย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ กับการที่ไปเป็นมือที่3ของคนอื่น นะคะ หรือเขาอาจจะไปเป็นมือที่3กับ คนที่เคยเป็นบอสของเขาหรือเป็นคนที่แบบมีอำนาจเหนือกว่าเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็เลยแบบเดินออกมา เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ มันไม่โอเคนะ สี่ถ้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็เขาอาจจะมาทำในสิ่งใหม่ ออกมาหางานทำใหม่ หรือว่ามาทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1ไม้เท้าและ1เหรียญตรงนี้นะคะ ปัญหาที่เขาเจอก็คือในเรื่องของอะไรคะ temptation ติดในบ่วงเสน่หานะ สำหรับความรักในครั้งที่2เขานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ rejection น่ะ มันก็เลยต้องแบบออกมาจากตรงนี้นะคะ เหมือนกับเขาพยายามมาตั้งต้นชีวิตใหม่นะคะ ส่วน ราชินีไม้เท้าคนนี้เป็นยังไงบ้าง ราชินีไม้เท้าคนนี้นะคะ เธอเติบโตค่ะ เธอเติบโตขึ้นมานะคะ จากเป็นเด็กถือไม้เท้า เธอพัฒนาตัวเอง เธอมีความสุขุม เธอมีความต่อสู้กับเรื่องของการงาน เรื่องกับปัญหาชีวิตนะคะ หรือในหนึ่งเนี่ย นะคะ เธอได้เรียนรู้นะคะ หรือว่าสืบทอดกิจการอะไรบางอย่างจากครอบครัวของเธอนะคะ ราชาดาบคนนี้อาจจะเป็นพ่อของเธอก็ได้ แล้วเธอก็สามารถที่จะช่วยเหลือกิจการลุกขึ้นมาเป็นอารมณ์แบบมือวางอันดับหนึ่งแทนคุณพ่อแทนใครในครอบครัวนะคะ เหมือนขึ้นมาเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้นะ แต่ใจของเธอนะคะ เธอยังคงรอคอยนะ เธอรู้สึกผิด เธอรู้สึกว่าการที่เธอมีความรักกับราชาไม้เท้าตรงนั้นน่ะ เป็นเพราะ ทั้งสองคนนะคะ ทั้งเธอและเขาเนี่ยด่วนตัดสินปัญหานะคะ ไม่ฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน ไม่ยอมปรับตัวเข้าหากันและกันนะ เหมือน ราชาไม้เท้าคนนี้ก็ยังอยู่ในความทรงจำที่ดีของราชินีไม้เท้ามาตลอด แล้วก็เคยแบบ เธอไม่ลืมความฝันนะ ที่เคยฝันว่าจะได้แต่งงานกันมาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดไพ่ดูนิดนึงนะคะ แล้วสองคนนี้จะยังไงนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นคนต้นเรื่อง แล้วทำไมจบอย่างนี้ล่ะ <laughs> ขอดูนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วจะยังไงต่อ ว้าว ทั้งสองคนจะได้กลับมานะคะ ฝั่งของราชาไม้เท้าก็หวนคืนมากับความรักครั้งเก่านะคะ ส่วนราชินีไม้เท้าก็รอคอยอยู่แล้วนะคะ เพเชียนอดทนรอคอยในที่สุด เขาก็กลับมาเพราะเขารู้แล้วว่า มันไม่มีความรักครั้งไหนนะคะ ที่มันจะดีต่อใจเท่ากับความรักครั้งแรกที่เขาสองคน เขากับราชินีไม้เท้าเนี่ยได้มีความรักต่อกัน ได้ คือ อาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างนะที่คุณสองคนเนี่ยเหมือนกันมากเลยนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันต้องปรับจูนกัน แต่ว่ามันไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ แต่ในอดีตเนี่ยคุณสองคนอาจจะใจร้อนนะ ยังไม่ได้พัฒนามามีความมั่นคงทางอารมณ์เหมือนณปัจจุบันนะคะ มันก็เลยทำให้ต้องแยกย้ายจากกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ราชาไม้เท้านะคะ อาจารย์ขอดูซิ เขากลับมาจริงๆ ตอนนี้เขารวยแล้ว เขาดีแล้ว เขากลับมาเพื่อจะมาขอราชินีไม้เท้าแต่งงานนะคะ 10ถ้วยนะ เขามาหาราชินีไม้เท้านะ เขารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขาจะไม่ไปหลงไหลอะไรในทางที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยอาจจะแย่ลงอีกแล้วนะคะ คนนี้คือคนที่ใช่แล้วเขาก็รู้แล้วว่า ราชินีไม้เท้าของเขายังคงรอคอยนะคะ ที่จะแต่งงานกับเขานะคะ ตลอดมาเลยนะคะ นั้นเขาไม่รีรอเลยนะคะ ที่จะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีมาปรับความเข้าใจนะคะ แล้วทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกับว่าได้เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว้าวจริงๆนะคะ ตอนแรกนึกว่ามีดราม่าอะไรเยอะแยะมากมายซะแล้วนะคะ ไพ่ออกมา rejection หรือว่าอะไรตรงนี้นะคะอ่ะขอดูคู่กรณี ของ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ว่าจะเป็นธาตุอะไร <laughs> ดูซิไพ่จะบอกไหม เป็นAries นะคะ Aries ก็คือราศีเมษนะคะ เป็นชาวธาตุไฟราศีเมษนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ พิจิกนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำด้วยกัน ลัคนาราศีมีนนะคะ เป็นใครได้อีกคะ เป็นเจมินาย ราศีเมถุนค่ะ อันนี้ธาตุลมนะคะ เป็นได้ทุกธาตุแต่ว่าพลังงานที่อาจารย์เปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ เพื่อดูว่าธาตุไหนหรือว่าราศีไหนมันเด่นขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ คนอื่นก็เป็นได้นะ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาขอดูนะคะว่าไพ่ของ Romance Angel เนี่ยจะบอกหรือแนะนำอะไรให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างคะ การรู้ใจตนเอง การกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของความรักที่ยังคงรอคอยซึ่งกันและกันอยู่นะ ค่ะ มาดูนิดนึง อ่ะ Romance Angel Playfulness <laughs> ได้กลับมามีความสดใสนะคะ กลับมาแบบว่าเหมือนแบบ ได้แฮปปี้ต่อกันในช่วงเวลาที่คุณได้คบกันในวัยเด็กในวัยรุ่นตรงนี้นะคะ ความสุขสนุกสนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็อาจจะดูแบบเหมือนเด็กลงไปเยอะเลยนะคะ <laughs> Attraction นะคะ ความดึงดูดใจซึ่งกันและกัน ความรู้สึกดีๆนะคะ ที่ยังมีต่อกันนะคะ ไม่เสื่อมคลาย ไม่รู้ลืมนะคะ ทำให้คุณสองคนนะคะ มีวงล้อแห่งโชคชะตานะ หรือมีพรหมลิขิต ความรักที่เป็นดั่งพรหมลิขิตของคุณสองคนนะคะ วนลูปของคุณสองคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้หลังจากที่กงล้อแห่งโชคชะตาให้คุณสองคนไปเรียนรู้ชีวิตไปพัฒนาจิตใจไปพัฒนาความมั่นคงทางอารมณ์เพื่อให้กลับมาเป็นคนใหม่ที่มีวุฒิภาวะที่มีความเข้าใจพร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็พร้อมที่จะสร้างชีวิตคู่ไปด้วยกันอย่างเหมาะสมอย่างมีความสุขนะคะเพราะนั้นตรงนี้เมื่อคุณสองคนพร้อมแล้ว Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาก็พัดคุณสองคนให้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้แต่งงานกัน นะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบนะคะ Love yourself first นะคะ เหมือนกับตอนแรกอะคุณสองคนยังรักตัวเองยังทำความต้องการของตนเองคุณยังไม่รู้ว่ารักแท้หรือการเสียสละเป็นอะไรอย่างไรนะคะแต่หลังจากที่คุณได้ไปเรียนรู้ไปเจอปัญหาไปเจอประสบการณ์ต่างๆในชีวิตพอเวลาผ่านไปเนี่ยคุณเข้าใจแล้วล่ะนะคะว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยมันควรจะปรับตัวเข้าหากันอย่างไรนะคะแล้วคุณก็พร้อมนะที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะคะคราวนี้ก็คือจะอยู่ด้วยกันแบบ ไปจนแบบ <laughs> ตลอดไปเลยนะคะตรงนี้นะเหมือน Wheel of Fortune ก็บอกว่า ตีตั๋วไปให้แล้วตีตั๋วกลับมาให้กันแล้วนะคะก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ <laughs> นะคะ โอเค ขอในไพ่ชุด Nature Whisper อีก3ใบนะคะก่อนที่เสียงอาจารย์จะหมด Keep your dreams alive นะคะKeep your dreams alive คุณสองคนอะไรที่มีความฝันร่วมกันนะคะกลับมาทำให้เป็นจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงเวลาของคุณสองคนแล้ว ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ Adventure เป็นช่วงชีวิตที่คุณสองคนต้องไปผจญภัยกับโชคชะตาของคุณน่ะนะคะ <laughs> ได้เรียนรู้อะไรต่างๆว่าถึงจะได้กลับมาพบกันนะคะเห็นไหมว่าชีวิตมันไม่ง่ายนะคะ Fresh Approach นะคะคุณสองคนรู้แล้วแหละว่าทางออกที่คุณสองคนจะมาแต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยต้องปรับตัวอะไรอย่างไรบ้างนะคะได้ไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่แล้วก็กลับมาสร้างชีวิตด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในหนทางใหม่ๆที่สดใสสวยงามยิ่งกว่าเดิมว้าวเลยนะคะสำหรับดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ 2564 นะคะโชคดีมีความสุขในทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณที่ติดตามช่องของอาจารย์ณรีแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ